เทื่อแรกของสาวปลาพี่น้อง ได้กินแซลมอนแซ่บๆจั่งซี้ แซลมอนดองแบบแซ่บๆจุกๆไปเลยจ้า มื้อนี้บ่ได้ไปกินอยู่ร้านเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามากินอยู่โครงการจ้า ทำเองจ้ะ แต่ว่าสาวปลาไม่ได้ทำเนาะจ้ะ เมนูแซลมอนดองกุ้งดองมื้อนี้ก็คือฝีมือเฮียเด้อจ้า ฝีมือเฮียฮันนี่จ้ะพี่น้อง สปอนเซอร์หลักของเฮามื้อนี้จ้า ป๊าดสาวปลาอยากสิบอกว่า สาวปลาบ่เคยกินแซลมอนดองที่แซ่บจั่งซี้มาจากไสเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เทื่อแรกที่สาวปลาเคยกินแซ่บปานนี้ อันนี้ไม่ได้อวยพูดความจริงเนาะจ้ะ เพราะว่ากินอยู่นำกันสี่คนห้าคนก็มีตั้งแต่ผู้ย่องเฮียฮันนี่ว่าเฮียทำอร่อยอร่อยจริงๆจ้ะพี่น้อง แล้วเฮียก็คือซื้อแซลมอนแบบเกรดดีๆนะแหมพี่น้อง กะเทื่อแรกของสาวปลาที่ได้กินแซลมอนเกรดดีปานนี้เนาะจ้ะ เพราะว่าไปกินตามร้านบุฟเฟ่ต์ก็บ่ได้กินเกรดดีปานนี้เด้พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเนื้อแซลมอนเบิ่งลายไปติล่ะพี่น้อง ป๊าดคือเกรดดีมากพี่น้อง เนื้อมันนี่สิเป็นหนึบๆฉ่ำๆพี่น้อง โอ้ยละมุนลิ้นละลายในปากอีหลีจ้ะพี่น้อง แล้วน้ำแซลมอนก็บ่เค็มจ้ะ บ่เค็มอีหลี นี่แบบพอดี พอดี อันนี้เฮียซื้อแซลมอนมาถ่ากิโลละพันกว่าบาทพุ่นเด้พี่น้อง พันสองหรือพันห้านี่ล่ะสาวปลาบ่ได้ฟัง แต่ว่าเบิดกระปุกนี่ทั้งกุ้งทั้งแซลมอนน่ะ แล้วเบิดไปสองพันกว่าแล้วว่าสาวปลาสิเข้ามาโครงการสิเข้ามาขอนแก่นว่าซั่นเฮียฮันนี่ก็เลยทำแซลมอนแบบจุกๆไว้รอเลยจ้า สาวปลาต้องขอบพระคุณเฮียหลายๆจ้ะ เป็นบุญวาสนาของสาวปลาอีหลีเฮียบอกว่า ส่วนน้อยเด้อคนสิได้กินฝีมือข่อยว่านะเฮียว่าสาวปลามีบุญอีหลีพี่น้องได้กินฝีมือเฮียแล้วก็แซ่บแฮงจ้ะเฮียบอกว่ากินเลยกินเลยไม่ต้องเกรงใจว่าซั่นว่าสาวปลาก็เกรงใจอยู่เนาะเนี่ยมันบ่แม่นบุฟเฟ่ต์ถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์สาวปลาก็สินำหลายๆอยู่ดอกจ้า สาวปลาก็ตักมาหนึ่งจานขนาดเกรงใจเด้อนี่พี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งแซลมอน เนื้อกุ้งนี่ก็คือแบบกุ้งตัวใหญ่ๆหวานๆฉ่ำๆบ่คาวพี่น้อง กุ้งก็บ่คาวเลยกินเล่นแบบบ่จิ้มน้ำจิ้มก็บ่คาวจ้ะพี่น้อง เนื้อเด้งๆฉ่ำๆเลยจ้า เฮียก็คือไม่กินเด้พี่น้องนั่งเบิ่งสาวปลากินแล้วมีความสุขหลาย เจ้าของเป็นผู้เฮ็ดบ่กินจ้ะพี่น้อง สาวปลาก็เฮาก็สิเคยเห็นนี่แหละจ้ะพี่น้องเฮ็ดให้หมู่กินโอ้ยบอกว่าเฮียชอบชอบทำเฉยๆแต่ว่าเฮียไม่ชอบกินว่าซั่นว่าพี่น้องป๊าดเฮียคือเป็นตาเข้ากับสาวปลาได้สาวปลานี่มักกินอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง ไปนำกันได้นำเฮียอ่องล่องอ่องล่องเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้คือสาวปลาเกรงใจเด้อนี่พี่น้อง <laughs> สาวปลาก็บ่ได้จัดหนักจัดเต็มเนาะจ้ะ กินก็กินแบบมีมารยาทนี่ มีมารยาทของสาวปลาเด้อนี่จ้ะ <laughs> กินแบบมีมารยาทนิดนึงเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ากินรวมกับโต๊ะผู้อื่นเนาะ แล้วก็เฮาบ่ได้ไปกินร้านบุฟเฟ่ต์เนาะจ้ะ วันนี้ก็คือจะมาแบบฟีลกินผู้ดีให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> ขนาดผู้ดีเด้อนี่จ้ะพี่น้อง นี่เบิ่งขนาดข้อยกินอยู่เฮือนบ่แม่นร้านบุฟเฟ่ต์ข้อยก็กินจั่งซี้พี่น้อง หางกุ้งมันก็ต้องเหลือบ่ แต่ว่าเนื้อกุ้งมันหั้นกินเบิดอยู่เด้พี่น้อง ผู้อยากด่ามาผู้อยากเว้าให้เฮาเนาะพี่น้องก็เว้าไปซะแล้วพี่น้อง คำนี้ก็คือจุกๆฉ่ำๆเลยจ้า สามสี่ชิ้นคำเดียวฉ่ำๆน้ำจิ้มราดลงไป โมมันเข้าไปคำใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง ป๊าด ตามด้วยหัวไชเท้าจ้ะพี่น้องจ๋า กินจนอิ่มจั่งแนมเห็นหัวไชเท้าสาวปลาก็ได้ <laughs> เอ้าบ่เป็นหยัง นำมันลงนำหลังมันก็ลงไปอยู่หม้องเดียวกันน่ะเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> บัดออกมาก็ออกมาหม้องเก่าคือเก่าจ้ะ มื้อนี้สาวปลาก็จัดกุ้งเบิดไปยี่สิบโตจ้ะ แซลมอนไม่ได้นับคือแบบสาวปลาว่าสาวปลาได้กินหลายกว่าหมู่ก็เหลือไว้ให้ลุงๆกินนำเนาะจ้ะ นี่ลุงๆเพิ่งสิมาจ้ะ ลุงๆมาชิมแล้วลุงๆบอกว่ายายเจ้าคือเฮ็ดแซ่บแท้ว่าซั่นว่าเว้ากับเฮีย เบิ่งเฮียเลาก็ซิมฝีมือเจ้าของกินสองสามคำส่ำนั่นล่ะจ้ะเฮีย <laughs> กินเสร็จเรียบร้อยก็มาแจกตังจ้า ให้ทิปเด็กน้อยให้ทิปนั่นนะเพิ่นให้ทิปนะเบนจ้า แต่ว่าก็มีโจทย์อยู่ว่าต้องเต้นเอาเด้จ้ะพี่น้อง ใครอยู่บ่ได้แจกสาวปลาจ้ะ ถ้าแจกสาวปลาสาวปลาก็คือสิบ่ได้ดอกให้เต้นเอาจ้ะ <laughs> บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องสาวปลาเฮ็ดบ่เป็น ตบท้ายด้วยน้องเปียโนน้อยจ้า
Yeah, yeah.
เอาเอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อน ต้องขอบพระคุณเฮียหลายๆเด้อจ้ะสปอนเซอร์หลักมื้อนี้จ้ะ ฝากกดแชร์สาวปลานำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง